สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้มาแกะกล่องพัสดุกันค่ะ ดูนะคะว่าในกล่องเป็นอะไร นี่ เซฟตี้เอกกำลังเปิดกล่องอยู่ค่ะ ข้างในเป็นอะไร
ทุเรียน
เป็นทุเรียนค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งเลย หรือว่าหน้าตาทุเรียนที่อยู่ในกล่อง เดินทางมาไกล เป็นทุเรียนพันธุ์อะไรคะ ดูออกไหม
ลูกป้อมป้อมไม่รู้ นี่ทุเรียนเปล่า
นี่ ว้าว ลูกน่ารักจังเลย
ลูกหนึ่ง
ขอบคุณน้ำใจของคนส่งทุเรียนนะคะ ได้รับเรียบร้อยแล้ว
นี่ลูกใหญ่
แล้วเดี๋ยวเรามา ดู ว่าทุเรียน ที่มานี่ข้างใน เนื้อของทุเรียนจะเป็นยังไงเดี๋ยว มาดูกันนะคะ ตอนนี้มีกลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะ
แกะก่อนไหม
โอ้นี่กลิ่นหอมมาแบบนี้เลย
คือมันสุกพร้อมที่จะ
มี แตกเป็น
เป็นภูให้
ตามภูเลย เอามีดไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง นี่เดี๋ยว มาดูเนื้อข้างในของทุเรียนกันค่ะ มีดไหม มีดก็มีนะ แกะทุเรียนด้วยมือเปล่า นี่ฝีมือของเซฟตี้เอกค่ะ ดูชัดๆ ดูชัดๆ โอ้ ทุเรียนสายพันธุ์อะไรไม่ทราบได้ค่ะ นี
จะดีหรือเปล่า
่ ว้าว เซฟตี้เอกไปล้างมือมาแล้วนะคะ
อันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน
ปอกทุเรียนด้วยมือเปล่าเลยค่ะ ดูเนื้อชัดๆ เอา
อืม
ไม่ได้ทันได้ซูม อ่านี่ ประมาณนี้ ดูภูนี้ ดูภูนี้
มีผู้ใหญ่
อืม เปลือกบางปอกง่ายมากเลยทุเรียน นี่ ว้าว สีเหลืองทองอร่ามเลยค่ะ เซฟตี้เอกรีบจับออกจากเปลือกเลย
หนึ่งลูกหมด
นี่ มาดูว่าหนึ่งลูก นี่ นี่คือทุเรียนหนึ่งลูก
ลูกนี้ไว้ก่อนไหม
อือฮึ
ยังไม่ จะสุกแล้วเหมือนกันเนี่ย
อืม อืม
แต่ว่าถ้าไว้ก่อนได้
งั้นไว้แกะพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ไหม อ่า
โอเคก็
นี่ก่อน
เป็นอันว่า แกะทุเรียนไปหนึ่งลูก นี่ค่ะ เหลืออีกหนึ่งลูกไว้ค่อยแกะพรุ่งนี้ นี่ค่ะ ก็ จบคลิปทุเรียนไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ เป็นสายพันธุ์อะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปไปได้รับทราบด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ